สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Let's Talk ดึกดื่นตื่นมาถามนะครับ ผมนายธีรเทพโลหิตเสถียร วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นิสิตชาวมมส เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง รักแท้แพ้ระยะทางนะครับผม ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มครับ
มาจากคณะอะไรครับ
ไอทีครับผม
เออคุณพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
เห็นด้วยครับผม
เออเห็นด้วยยังไงครับ
ก็มีแฟนก็อยากอยู่ใกล้แฟนครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ใช่
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับ
ชื่อดีมครับ
มาจากคณะอะไรครับ
อ่าวิทยาลัยการเมืองครับ
การเมืองเหมือนกันครับ
เออพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
ก็รู้สึกเห็นด้วยครับ เพราะว่า เวลาที่อยู่ห่างกันอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เวลาที่ไม่อยู่ใกล้ชิดกันอ่ะ มันก็ <laughs> ก็แพ้คนที่อยู่ใกล้ชิดมากกว่าอย่างเงี้ย
ครับแล้วพี่ล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไม่มีแฟน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ขอบคุณมากครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบูมครับ
ชื่อดนครับ
มาจากคณะอะไรครับ
คณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
สาธารณสุขศาสตร์เหมือนกันครับ
อ่าพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
ครับ ก็มีความคิดเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
อืมเพราะอะไรครับ
ผมคิดว่าอ่าระยะทางมันไกลแล้วก็คิดว่าเราแบบไม่ได้เจอกันทุกวันอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้อ่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่มีทางแบบว่า มีความรู้สึกดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคครับแล้วพี่ล่ะครับ
ก็ผมความรักระยะไกลครับ ก็คือแบบถ้าห่างกันเกินไป มันก็จะยังไงวะก็แบบว่า
เออทำให้แบบความสัมพันธ์ไม่พัฒนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็ทำให้เป็นไปไม่ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตาครับ
แพมค่ะ
อ่าทั้งสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
อ๋อเป็นแฟนกัน อ่า มาจากคณะอะไรครับ
มาจากคณะมนุษย์
วิไลการเมืองค่ะ
เออพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
เอ่อน่าจะเป็นเรื่องส่วนความคิดของแต่ละคนครับ แล้ว
เพราะอ่าครับ
แล้วแล้วก็แบบว่าถ้าคนอีกคน ดูมุมมองอีกมุมนึงก็จะยาวไกลประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคครับแล้วพี่ล่ะครับ
ระยะทางค่อนข้างที่จะมีผลต่อความรักนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบอาจจะเข้าใจกันไม่เข้าใจกันหลายเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้แบบว่า ก็ระยะทางอะนะคะมันก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมาก
โอเคครับ ขอบคุณครับอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลค่ะ
มาจากคณะอะไรครับ
บัญชีค่ะ
อ่าพี่มีความคิดเห็นยังไงยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
เอ่อถ้ารักกันจริงคงไม่มีเรื่องระยะทางที่มากั้นความรักเราได้ อันนี้คิดจากความคิดส่วนตัวนะคะอ่า
ครับผม
ถึงจะไกลกันแค่ไหนเราก็ต้องหาเวลามาหากันได้ ถึงจะแบบเราก็ต้องมีช่องว่างเหมือนเพลงความลับค่ะ
ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร
ผมขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนามิค่ะ
มาจากคณะอะไรครับ
คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
พี่มีความคิดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
พี่มีความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเป็นเชิงลบนะคะ พี่รู้สึกว่าการที่เราอยู่ไกลกันนะคะ มันทำให้เราห่างเหินกันค่ะ แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของแต่ละฝ่ายนั้นไม่เหมือนเดิมค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้แต่ละฝ่ายนั้นไปเจอคนอื่นได้ที่มากมายกว่ากัน แล้วก็ทำให้เราแบบแพ้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
เอ่อชื่อชื่อไอติมครับสถาปัตย์ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับสถาปัตย์ครับ
ชื่อกันสถาปัตย์ค่ะ
อ่าพวกพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
เอ่อส่วนตัวผมนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าระยะทางมันไกลเนาะมันก็อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดกันบ้าง อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากหน่อยในการรัก ระยะไกลเนาะ
ครับผม
เออประมาณนั้นแหละครับ มันก็ ต้องคุยกันดีๆ เข้าใจกันมากๆ พยายามสื่อสารกันบ่อยๆ ครับผม
เอ่อในเรื่องของระยะทางนะครับ ผมคิดว่าคือพอเราพอเราอยู่ไปคนละที่กันนะครับเขาจะได้ไปเจอสังคมใหม่ๆเราก็ได้อยู่ในสังคมใหม่ๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบว่ามันต้องมีความเชื่อใจกันมากๆอะครับในแต่ละคน ครับ
เอ่อด้วยระยะทางที่มันไกลกันนะคะ เราไม่รู้ว่าทั้ง เอ่อเราไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรบ้าง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้าง ความไว้ใจก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ อ่าสวัสดีครับพวกพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
เอ่อชื่อต้อมครับผม
ชื่อปอนครับ ชื่อตายครับ
มาจากคณะอะไรครับ
คณะนิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์ครับ
เหมือนกันครับ
อ่าพวกพี่มีความคิดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
ก็คือความไว้วางใจครับ
มันอยู่ที่คนสองคนครับ ในการไว้ใจกันมากแค่ไหน เชื่อใจกันมากแค่ไหนครับ
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มค่ะ
มาจากคณะอะไรครับ
ศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
เออมันก็เป็นความจริงได้ในบางคู่ค่ะ
ขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนดลศรีทองครับ ชื่อเล่นชื่อแก๊ปครับ
อ่ามาจากคณะอะไรครับ
มาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับ สาขาการศึกษาบัณฑิตดนตรีศึกษาครับ
พี่มีความคิดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางครับ
ในส่วนของเรื่องความรักนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนแหละก็คือมันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนสองคนมีระยะห่างที่ค่อนข้างที่จะไกลกันระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลกันก็คือต้องอาศัยหนึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจกันแหละเนาะเพราะว่ายิ่งห่างกันก็ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างจะเจออะไรที่สำคัญที่ผมความรู้สึกของผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าความไว้เนื้อเชื่อใจกันนี่แหละที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ